สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ได้พี่น้อง สบายดีตอนใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้อง มื้อนี้ฮากะมา มื้อนี้มาสายพี่น้อง มื้อวานนี้หลังจากที่เมือเฮือนแล้วที่มันคนกอไผ่ว่าสิไปปลูกให้มันแล้ว เพราะว่ากอไผ่ไว้หลายมื้อแล้ว มันอยากเขียวหั้นนะ ก็เลยว่าสิไปฝังลงดินพี่น้อง แต่ว่าค่ำก่อน ก็เลยว่าเอามีแต่เอากอไผ่ไปเข้าสวนไว้ แล้วมื้อนี้ทิพย์ก็เลยเข้าสวนไปปลูกพี่น้อง ก็เลยว่ามาสาย แม่ทิพย์ว่าทิพย์ต้องมาสายแน่ๆ แม่ก็เลยว่าเตรียมซี้น ซอยซี้นไว้ให้ลาบพี่น้อง เอามาแล้วก็มีแต่ลาบเลย เพิ่นเตรียมให้เรียบร้อย ซอยไว้เรียบร้อย 3 โล แล้วทิพย์ก็ซื้อแนวกินเสริมมา อันนี้มีปิ้งตับ ปิ้งตับแล้วก็อันนี้มีตำบักหุ่งนี่เด้พี่น้อง สามอย่างเนาะมื้อนี้ มื้อเช้านี้ก็จะจืนไข่กิน ส่วนทิพย์หายังบ่ทันได้กินข้าวเช้าพี่น้อง แต่ว่าก็ปั่นมาเล็กน้อยในรถ นี่ทิพย์ซื้อข้าวปุ้นมากิน อยากกินข้าวปุ้น ก่อนอื่นเราก็ต้องกินข้าวปุ้นก่อน เพราะว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อันนี้แม่ทิพย์ล้างมาแล้ว มีแต่ผักตัวนี้แหละที่จะเอาไปล้างกินกับลาบ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำเย็นๆ ก่อนอื่นเราก็สิมาอุ่นข้าวปุ้นกินก่อนพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ 10 โมงกว่าๆ ยังมีเวลาอยู่ มื้อนี้เราก็บ่ได้เฮ็ดหยัง มีแต่ลาบแล้วก็คั่วกิน สบาย เออ อย่าบ่เหิมกินดอก กินเที่ยงบัดเดียวก่อน ข้าวปุ้น บางทีแม่บักนิ้วก็อยากนะ เดี๋ยวเราก็สิมาล้างผักก่อน อันนี้ทิพย์ก็สิเฮ็ดน้ำซุปพี่น้อง ส้มพอดี ว่าสิไข่เลย เกลือแป้งนัวบ่มีขนมนี่ ผักเฮาเลี้ยง ล้างเรียบร้อย ไม่ใช่ขนม เบิ่ง เบิ่ง ปลาสิ อันนี้เอาเฮ็ดน้ำซุปพี่น้อง มาลาบแล้วแหละน้อย ลาบแม่ โอ้ย อีสังละเนาะ ย่างลงไปลงมานี่เนาะ อ้าย อันนี้ถุงยางเก็บรวมกันไว้ เวลา นี่ที่แม่ที่เตรียมไว้ให้พี่น้อง ที่บอก ที่บ่ได้กินดิบเด้ปกติแม่เฮ็ดลาบมันต้องเฮ็ดดิบเลยเราสิเป็นคนเฮ็ดเอง
เอาให้มันใช่เนาะ
ซอยมันแล้วมีแต่ลาบซื้อมาลาบไหม
เอาแต่อัน อาหารใส่ก้อนแจ่เสียอาหารใส่ก่อนมันมีแจ่บ่
นี่ได้แจ่ว นี่เราคั่วไว้หมดเลยนะ
คั่วแล้วก็ทอกใส่แล้วก็แล้ว แต่หน่อยจังสุก เขาคืนมาจังสุก
เตรียมมาหุงซะมาหุงกันนั่น
ถ้าสิแกงหน่อไม้ขยันมัน ต้มหน่อไม้
แกงหน่อไม้ก็แกงใส่หม้อนี่ หน่อไม้ยังสิต้ม นี่สิต้มหน่อไม้ได้จะว่าสิได้กิน
มันตอนบ่ายสิ
แบ่งให้มันน้อยๆ
มือกันเนาะ ไปตู่เอ้ย
ใส่หมดแต่ว่าเพียน บ่ได้เคยเฮ็ดจักเทื่อ
แซ่ไว้
ที่บ่ได้เคยเฮ็ดได้เมนูนี้พี่น้องเพราะ เขาเฮ็ดอยู่เฮือนเขามากินดิบแล้วเขาเฮ็ดเอง
มาเสีย อ้วน
หัวขาคือว่าบ่ได้มีถ้าบ่ไปขุดเอา
แทงเท้าไว้ แทงใคร
อันนี้เขาก็สิเฮ็ดอันนั้นลาบพี่น้อง
จับเฮ็ด
ปูผ้าขาวกับพี่น้องเอ้ย
เอาซ่ามา
ฮะ
เอาซ่า
ปูผ้าขาว เอ้ยยังบ่พอเลยเราต้องเอามาอีกนี่ ใส่โขกได้บ่นี่โขกไม่ใส่
บอก
ฮะ
เย็นปั้นตั้งให้กินโลดอีอ้วนนะไม่ใช่ของอ้วน
หั่นมันสิออกในท่อใส่ คือบ่เห็นโขกบ่นี่คือโขกอยู่นี่
เฮียเลยฮะเดเดเดเฮียเดเด
นี่เขาก็สิมาเตรียมเครื่องตำหุงพี่น้อง หม้อก็ปล่อยให้มันผดไป
พ่อเลยที่
ฮะ จักสิมึงดูหน่อยปรุงแน่แล้วก็ปิด นี่ ตำมือหลนเนาะ
ยังบริษัทยังมัน
ใส่เกลือเป็นนัว เออหักมักเพชรใส่เนี่ยหักอันทบหักทบใส่
จับเลยจับจับจอกเลยพวกนี้พวก เอาจอกที่หน้าเลย หน้ากดกันเลย
ซื้อมาเป็นสูตรพี่น้องเขาจะเห็นเป็นสูตร สุดตำ
สมอะไรรอ
สมบ่ เอามันสมดีที่ใส่สม ใส่แต่สมพอดี
มีนะพงไหม
สมแล้วมันจังแสบ อย่าถามหาความสะอาดเลยพี่น้อง
มึงกินอะไรมึงกินอะไร
<laughs> ท่งไร่ท่งนา
ใส่เท้า
แต่ประมาณนี้
โอ้ยถอยขึ้นมาทำไม เอาตู้เสือตู้ เลย สี่สองแล้ว เอ้ยกูได้เต็มตู้กับมึงนะ ห้า โอ้โอ้ เจ็บสอง มึงกัดนะ เอามึงก็ได้หอ
เออ อย่ามาบ่หามักเล่น
เพราะ
เย็นให้เอื้อยมันโดยเฮ้ยเอาค่ะ ไปกี่เนาะอันนี้
เงินยังไม่ทันเล่นโอ้ย
นี่คืออยู่เรื่อยๆเฮ้ย มาแล้วมาเดี๋ยวไปไหน
เอามาพอดีเก็บหัวเองพี่น้องร้านก็ได้
เบิก
มาโยงหัวตัวเอง
โอ้ เอาบวงตักเอาหาหมูตัวไหน
วันมาวันเนาะ
มึงอย่าเห็ดใส่กูมึงเห็ดใส่กูกูก็ให้กินมึงก็เห็ดก็โถดเลย เดี๋ยวได้
ช้าไปไหนเนาะลง
เป็นหง
เดี๋ยวได้
อีสา
ใหญ่และใหญ่มันรู้ยังดีอยู่ดิ
มันจนบอกมันเป็นอย่างอีสามันบอก
ไผ
เล่น
อีอ้วนนั่น
เอออีสานี่แล้ว
พ่อเด้อ
หาของกินอยู่ที่
พ่อโล
ลงมันว่ะ
กำลังอยู่
ชื่อมือใด
พ่อเด้อ
อีสา
พ่อ
กูเห็ดนะเขา
มันว่ะ
พ่อเด้อ
ก็ยังอีกของถือเงินได้ไปเถอะ
พ่อเด้อเป็นยังไงเด้อ
เราไปห้า
พ่อเด้อ จับ
อย่าลินเด้ออย่าลินเด้อ
มาหากิน
พ่อ
ไม่เรียกกับพ่อ
พ่อเอาพ่อพ่อ
พ่อไปสิหา กูหาได้ใส่กู
เตรียมเครื่องตำบักหุ่งไว้พี่น้อง ถ้าเพิ่นขึ้นมาแล้วก็ตำ
เอากูทำไมไอ้เหี้ย
ไปยุมันไปฉันมันก็ยังได้เนาะ
กูหนังอยู่อีโปกูหนังอยู่ในป่าอีโป กูมองหน้ากูทำไม
อันเด้อันเด้
อย่างทำหน้า
เฮียซอเด้อบักคง
เดี๋ยว
ก่อน2,000นี่ก่อนกับพัน
พ่อ
เขามาอีก2,000เดือน
เปิดตู้คุณได้
ไป
เปิดได้ เปิดมันก็แม่มันได้อย่างไรบอ
มันบ่มีหดหน้าจ้ะ
เปิดดูในอันนะฮะเหมือนเขาได้หรือบ่
เอากูจะมาใส่กูแบบ หนูได้ อุ้ยเต็มเต็ม บอกคุยสบายใจจังเหรออีกพักก็อยากวันสวย บอกคุยสบายใจจังแต่อีกพักก็อยากเห็นคุย บอกจังไปยังเป็นป่วย
มันก็พอแล้วอะไร
จังก็ยกไปจบ
น้ำนี่แล้วมันคือบ่ได้น้ำใสนี่
ตามคนทำมันเดียวเนาะ หน่อยตามผู้
เป็นโทรศัพท์นะ เอาเพิ่นไปจมในที่เขามันให้
โอ้คืนคืน
ได้บ่ได้กินข้าวเช้าบ่
กินกับเนียมเขาเนี่ย
เออ
เราได้ขึ้นถึงเลย
เออตกนะ เราก็ได้กันเถอะ นี่นะ
เราได้เอาลง
ได้ขึ้นหัน
เอ้ยหาเจ้ายายให้ข้อยเด้
ยายบ่มีนี่ ยายเพิ่นได้โอ้
ยายแต่ครั้งนั้นแหละ
เอาข้าวขึ้นลายเลย
ว่าเลยนะบนุษย์ทางร้ายกติ
เนาะ
นี่
<laughs> ลายกะติเนาะ
ไอ้ถือโทรศัพท์มาบ่
นี่
ถ่ายโทรศัพท์ที่อ่างพอยิง
โอ้ยไป คนที่กินของแซ่บ ไปไป
เออถ่ายบ่ได้กินของแซ่บ
ไปไป
ถ่ายอัน
ถ่ายเอาอันนี้ไปลงอันนั้นเป็นผัวเพิ่น
เอาไปนั่นหรือไปหรอ
เฮ้บ่ได้ข่อยอยู่นี่ได้
บัวก็มา
ไปบ่อนอื่นบ่ได้กินลาบซี้นบ่ ข้อยละย้านซุมเจ้าเมื่อย
มันแดดมันแดดมันทำไม
มีผู้กินดิบบ่ เออคอยว่าเฮ็ดสุกบัดเดียวแล้วก็แล้ว
บ่ได้ บ่ได้มักบ่ได้สุก
เออมักดิบ
อย่ามักดิบ
เจ้าบ่ย้านเป็นพยาธิบ่
บ่พ่อ
ขึ้นแล้วบ่แล่แล้วบ่
บอกเมียจะมา ยังไปอ้าวมันลก ไหสามไม้ก็บ่ได้ดำ มักก้นหรอ ดำแต่ซุ่มเป็นไห
ภายนอกโทรมา อ่ะเอาไปเนี่ย
เอาใส่ที่น้ำก่อนบ่ได้
พอแล้ว
มันก็บ่เย็น
ลาบซีดพี่น้อง
ใส่อีก
แม่ที่จัดให้
เอาไปย่าง
ยังไม่ได้หรอก
เอามาก่อน
ยัง
โอ้ยจับ
นี่เราเผ็ดดิบเหรอ เผ็ดดิบ
โอ้ยเผ็ดบักหลาย
มาถึงแล้ว
เราจะได้เท่าอันนั้นนกจะได้
ได้เลยมาหมดเลย เอาเยอะเลย
เอามือเข้า
อะไร
เป็นมา
เอาได้กินเอา ได้มาหุงได้ก็ได้แล้ว
บอกเลยเนาะคนงานที่ก่อนเนาะ
คะแนนคนงานอิ่มหะนะ
หางานต่อได้
เขาใส่บ่นี่ค่ะ
ใส่
บัวละพา
คนว่าโตบ่เป็นโทษเขาโตเลี้ยงลูกโตมีเขามีกุมนั่นโตที่เป็นโทษเขานั่น
อ่ะบัวละพาหัวเด้อ
ไม่ได้พักอยู่จอมอยู่โผล่นั่น
แสบอยู่ว่ามื้อนี้บ่ มือซ้ำถ่าย ลาบซีดดิบสุกต้ม ตำบักหุ่งปิ้งตับ ป้าขลุกลายปะนี่ซ้ำสิเฮ็ดหน้าหน่อย
จองเด้ติปั่นเขาบุรปั่น
อืม <laughs> มาเด้อพี่น้อง ลายแต่ลูกบ่
โอ้ยลูกไล่กะ ก็อยากไปแล้ว
แฟนคืออยู่นี่กินกับอะไรบ่
ว่าเขาไล่กะบ่คือเฮาแต่ ก่อนมาได้เงอะ ไม่ได้ได้นะเอง
โอ้ลัดหวยพุ่น ไปดำนารับจ้าง
เดี๋ยวแต่ว่าเจ้าเป็นบู
บ่ได้แจวมื้อเช้านี่
แม่เฒ่าแจวเพียว
แจวแซ่มื้อเช้านี่
นี่ เอากิน
เอาบ่แบ่งกันบ่ มีเอาบ่แจว
หมดถ้วยเลยพี่น้องใส่ซ้ำ
เอาแหละมาพี่ เฒ่าติดใจแจวแซ่
เขาจกไว้กินน้อยๆจกมาป่งไว้นี่
โอ้ยเจ็บแอว งนจะมัวมานี่
ฮะ
งนจะมัวมากินมันหมด
ไผ
ข้าวนี่งนจะมัวมากินมันหมด กินมื้อนี้ก็แลนนั่นแหละนี่
ไม่รู้เดี๋ยวก็มันยังตัก
กินอยู่บ่ละเฮ้ยลูกเจ้า
มาพี่น้องกินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ
ทันเห็นได้มีไปมือเลยนะตับเลย
ตับไป
มันถึงบ้านบ่
เยอะอย่างนี้ตับนี่มันบ่
ซื้อข้าวปุ้น
เอาไปให้เขาเลย อ้าว
ตั้งแต่บักแพนด้าใต้ก็บ่ได้ซื้อปิ้งจับ
ร้านก็เลยหิวแต่
จอย
หมดเลย
บักจอย
ไม่นี่ไหม
เออคือบ่ได้ยินเสียงปากนะมื้อนี้
ฮักเดินนอนบ่
แบบบ่
รับลูกกูละบ่
โอ้ยเราน่าสิมานั่งใกล้พี่ป้อนลูกใส่ข่อยแน่ เขาแล้วบ่ได้กิน ลูกสองคนเลยป้อนนั่งบ่ทัน
พี่เลยนะเขากินค่ะ
กินตำลังแห้งลูก
ขอป้อนเขาเว้นกินลายเป็นหนันเด้
ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงแล้วพี่น้อง แต่ว่ากะเฮานี่จักสิพอหรือบ่พอยังนาประมาณ 1 2 3 4 4ไห่ กับสาวไหมจะสิเอิ้นว่านาหรือบ่อยู่หั่นแล้วก็ตากะอีก3ตา กะนี่ขอนำป่าแน่ แต่ว่าจักสิพอหรือบ่ย่านกะเพิ่นสิบ่พอหน้าเพิ่นคือกัน เฮาเอากะเขา มาดำนากันพี่น้อง แล้วแต่เทคนิคเด้อ ผู้ใดสิปิดนาไปทางใด ขอปิดนาไปทางพี่
ถ่ายเลยถ่ายเลยสิดำเนี่ย
มื้อนี้ธรรมดาเฮาสิแล้วเด้อนี่พี่น้องแต่ว่าเบิ่งจากไอ้กะนี่แล้วว่ามันสิพอบ่ เวลาก็ถือว่ายังเว้นอยู่ส่ำนี้ ต้องได้เล็งมือ มันแล้ว ดำไปเบิ่งสภาพการแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็พูดมันน่ากระถาง กล้วยด้วยจ้ะ 16 น้ำมันยาปาดคอยบาดแค่ปักไปเท้าเว้ย เป็นนุ่มไง ข้าวเป็นเท้า ไปเลยหาแล้วว่าคอยยืดมาได้3 เดือนเป็นนมใหญ่ ไปเลยไปคอยทางเขาเจ้าคอยใช้เฮ็ดในหนทาง เขาเจ้าโจกตู้ ป่า แล้วดีเลยได้ เฮ้ยมันเราคนนี้แล้วจะนอนง่ายพอได้ นอนแต่ตะแคง
แข้งน้ำที่ครับ บ่ มีน้ำแข็งน้ำมัน
ฮะ
มีน้ำก้อนน้ำที่
ว่าแต่เสี่ยวเขาจะเอากาในช่อดำน่ะ
อันนี้มันอะไรพี่น้อง น้ำบ่ถึงมัน ถ้าเราดำน้ำบ่มีหยังสิเราก็สิดำ
เต็มเลย แม่นบอก
ยังอีก10 นาที
มันมักสบายบอก
เปิดกระทม
เฮาเบิ่งแมปกะว่า อันหนึ่งมันได้ยาวประมาณใด เรียบร้อย
สมควรอย่าบ่หมดกาหน้ากระถางหรือจังได
ทีก็ได้ใจอยู่ <laughs> ไม่ยังดำหางก็สุดเจ้าอีกเลย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เกิบบ่
อันนี้ ยังตะกะสามตากะเบิด นี่มันกะเลียวแต่ละ
เราซอยกันแล้ว
<laughs> ก็เยอะ
อันเราได้เท่าไหร่ก็โลกกะ 225,000
พูดเรามาแล้วท่าน
150ได้เนาะเอ้ยแถมบ่
บ่มีใบหาเด้ไพ่บัดนี้
ให้ครบแล้วให้เราครบแล้วหรือยัง
อัน
เรียนคิวเรียนคิวโอ้ยรอบสุดท้ายสิเอาสองเขื่อแล้วข่อยมัน
เขาบอกให้
อะไรกล่องจับ
เติม
เอาบ่เราบ่เอาเงินตืม
เด้จะเอาไปให้แล้ว
มันรีวิวคืนเพลงเจ้าเนาะ
จับอยู่ที่ต้องจับอยู่ที่
เอาเงินตืม
ตืม10,000
ยังเราก็ตืมให้รับสิเราก็ตืมเต็มซะ
เออให้กินอิ่มน้ำซ้ำล้านอยู่ปีนาก็มาซัวอีก
มาฉันบอก
ขอบใจ
ใช่มาอยู่บ้านนะสิมาเอาอีก
อันเจ้ายังบ่ได้บ่หยุดแป๊บนึงเอ้ย
เอาเงินนี่
อันนี่ชุมเจ้าปั้นก็ได้สองคนกับเรานี่
เบอร์โทรค่ะ
เอาให้ตะวัน
เราเบอร์โทรคอยนะ
ไปแล้ว
เจ้าปั้นก็ได้สองคน
เรายัง10,000นะยังบ่ได้นะให้เรา
ยังบ่ได้หายบ่ทัวเรามาเอาแล้วยังบ่
เออคุณเราไปก่อนหมูหัน
อันนี้ได้ให้น้ำลูก
ให้น้ำลูกเรานี่ก็ได้
ใช่ลูกแล้ว
ลูกคนละ10เออคนละ10เออพอดี
เออเจ้ายังบ่ได้เนาะยังอีไผเจ้ายังได้ใจแล้วเจ้ายังบ่ได้
พอดีไปปั้นกันไป
เจ้ากับเราไปปั้นกันไผเจ้ายังบ่
ยังซอง
เจ้าสิปั้นกับไผนี่
ปั้นกับเรานี่ได้นี่
เออกับ
เออแบก
เรายังมีขรถเด้
ไปเอาน้ำเมียแล้วเรามีใบเมียเรามีใบ10,000นี่
เอามาใบซ่าก่อน
เออนี่มา
โอ้ยมันจะเมื่อยเมียเอา
แล้ว
แล้วก็ค่ารถเจ้าบ่เป็นเท่าไหร่
150,000
150,000หมดบ่บัดนี้
หลายๆเด้อ
ค่าแรงเลยได้สัก
เอ้าเออนะ
แม่ยังว่าพวกอันเมียเอา
แม่ยิงมาให้ข่อย
แซงป่าอันป่าสันได้ค่ะ
ของเรา75ของอัน
จะเป็นเท่าไหร่
300,000 375,000
375 300,000 ตื่นแล้ว
เอาติบข้าวใหญ่ไป
บ่พอ
ไปขอบใจขอบใจ
คอยก็มืดเท่านี้แล้วนี่
เด้อทุกคนเด้อขอบใจหลายๆมาแรงพ่อกันนี่
โทรหา
ใจละลาย
โทรตอนแรกซ้ำนี่เด้อโทร
เออ
เพราะว่าเพื่อสิหาคนเด้
อืม
หันกับสีดำเอง
ก็แล้วแต่หากว่า คันโทษก็โทษตอนแรกตอนนั้น
กับโลกาหั่นแหละ โลกากับมือเดียวก็จะกว่าได้เนาะเอาจะหกคน
เออทำหกคนกันว่าสามสอง
เรานี่มือโป้กับมันได้เด้คันกางอ่ะ
แล้วพี่น้องหน้าตัดโกน3 บันเนาะโลกามือหนึ่งดำซอง
เมื่อปลาได้มานี่
โดยขอบใจหลาย
ขอบใจ อีนาก็สนใจก็ติดต่อหาอีก
โดย ก็เมื่อประมาณ 10,000 บาท ก็50,000 บาทค่านั้นค่านี้กินอยู่ ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องสิกลับบ้านแล้ววันนี้ หมู่ที่พาส่วนไปหาเฮ็ดแต่ที่จริงมื้อนี้หั้นนะแต่ว่าที่ยังดำนาบ่แล้วแต่ว่าเราไปเราได้โลนึงมั้งเราเห็นเราโพสต์ขายอยู่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ที่กาสิจบไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเตรียมตัวกลับบ้านก่อน